ภาษาเกาหลียากมากค่ะ ถ้าไม่ได้ภาษาเลยจะทำยังไงคะอ่ะคนที่ไม่ได้ภาษาเลยนะคะ คือถ้าอดีตเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนี้เนาะ แต่ปัจจุบันพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาดามอัดคลิปอยู่นะคะ คือปัจจุบันเนี่ยมาดามบอกเลยว่าสถานทูตมีการตรวจสอบขึ้นเยอะนะคะ เพราะว่าต่างชาติเนี่ยอยากได้สามีเกาหลีนะคะ เพื่อจะได้มีวีซ่าอยู่ในเกาหลีได้ยาวนานนะคะ แล้วก็สามารถทำงานได้ประกอบธุรกิจได้ หรือไปสู่การสอบสัญชาติได้นะคะ ทีนี้ มันก็เลยทำให้สถานทูตคัดกรองนะคะ เยอะขึ้นก่อนที่จะอนุมัติวีซ่าให้กับต่างชาติค่ะ เพราะบางคนนะคะก็เช่นไม่ได้รักกันจริงนะคะ แต่ว่าอาจจะ จ้างให้คนเกาหลีมาจดทะเบียนสมรสให้นะคะ สุดท้ายแล้วก็ไปเกิดการหย่าร้างกันอาจจะสื่อสื่อสารกันไม่เข้าใจหรืออื่นๆนะคะ ตามเหตุปัจจัยอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อมันเกิดการหย่าร้างขึ้นนะคะ ก็เลยจะต้องตรวจสอบคัดกรองคุณสมบัตินะคะ และก็ฝั่งคนไทยภรรยาต่างชาติเนี่ยก็ต้องได้ภาษาเกาหลีนะคะ เพื่อลด เหตุที่จะมาหย่าร้างกันภายหลังนะคะ ดังนั้นมันจำเป็นมากนะคะในยุคนี้ทีนี้ถามว่า แล้วมันมีเงื่อนไขไหนไหมที่ยกเว้นไม่ต้องใช้ผลโทปิกหรือไม่ต้องแบบเรียกเกี่ยวกับการทดสอบด้านภาษาเลยนะคะ กรณีคนที่ถูกยกเว้นก็คือนะคะคนที่ท้องค่ะ ท้องมีสามีนะคะ ท้องกับสามีคนเกาหลีมีลูกกับคนเกาหลีเนี่ยได้รับสิทธิการยกเว้นนะคะ ไม่ต้องยื่นใบโทปิกนะคะ ดังนั้นน้องๆคนไหนที่วางแผนอยากที่จะท้องอยู่แล้วนะคะ ก็ท้องได้เลยนะคะ โอกาสการผ่านก็สูงด้วยนะ หรือนะคะบางคนมีใบจบหลักสูตรภาษาเกาหลีนะคะ คือน้องเรียนเอกภาษาเกาหลีอยู่แล้วนะคะ เรียนที่มหาวิทยาลัยเป็นเอกภาษาเกาหลีเลยอ่ะถ้าอย่างนี้ค่ะ ก็คือไม่ต้องใช้ผลโทปิก แต่สำหรับคนที่เรียนระดับได้ภาษาเกาหลีในในวุฒิการจบของตนเองมาแล้วเนี่ย น้องไม่น่าจะกลัวในเรื่องการสอบโทปิกเนาะ ดังนั้นมันก็มีอยู่สองกรณีนะคะ ที่จะไม่ต้องใช้ผลโทปิก หรืออีกกรณีหนึ่งอย่างเช่น สามีภรรยานะคะไปอยู่ต่างประเทศด้วยกันนะคะ เช่น สามีและภรรยาคู่นี้นะคะ เคยไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลียอ่าคือหรือว่าเคยไปเรียนนะคะ ไปถือวีซ่าออสเตรเลียแบบนี้อ่ะถ้ากรณีแบบนี้นะคะ ลูกค้าของมาดามเองก็ไม่ต้องใช้ผลโทปิกนะคะ เพราะถือว่าคุณสามารถใช้ชีวิตร่วมกันที่ต่างประเทศได้แล้ว แต่มันต้องเป็นบุคคลที่มีวีซ่าที่ต่างประเทศมานะ เป็นวีซ่าที่อ่ะเกินหนึ่งปีอะค่ะ คือ คือเขาก็มี story ที่มาเนาะว่าเขาพบรักกันที่ไหนนะคะ เขาอาศัยอยู่ด้วยกันที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ แต่ว่าก็มาจดทะเบียนสมรสแล้วก็ยื่นวีซ่าแต่งงานที่ประเทศเกาหลีนะ ดังนั้นนะคะ ตามเหตุปัจจัยแล้ว สุดท้ายนะคะ ยังไงคนที่ไม่ได้ท้องเนาะ แล้วก็ไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศนะ อย่างที่มาดามเล่าเนี่ย ยังไงก็ต้องได้ภาษาค่ะเพราะว่ายุคนี้นะคะ สถานทูตก็คือตรวจสอบเยอะมากเลย ถ้าไม่ได้มันก็จะไม่ผ่านสักทีนะ ดังนั้นน้องๆไปตั้งใจเรียนกันค่ะ มันมีหลายที่ที่นะคะ เปิดสอนนะคะ น้องก็ไปหาดูกันนะอ่ะใครอยากสมัครสอบโทปิกนะคะ ในหนึ่งปีมีทั้งสนามสอบที่ไทยและเกาหลีนะคะใครอยากรู้ว่าทั้งปีเปิดเดือนไหนบ้างก็ทักไปที่แอปเขียวหรือแอปฟ้าของมาดามนะเดี๋ยวทีมงานของมาดามส่งคลิปให้นะคะในคลิปมันบอกไว้ทั้งปีเลยน้องก็ไปกดฟังดูเอานะส่วนใครอยากสมัครสอบสมัครเองไม่เป็นนะคะมีทีมงานของมาดามดูแลเช็คผลให้ด้วยนะคะตรวจสอบสิทธิ์การเข้าสอบให้ด้วยสมัครให้ด้วยอ่ะใครอยากสมัครสอบโทปิกรีบทักมาเดือนนี้พฤษภาคมมีสนามสอบที่เกาหลีนะคะรีบทักมาเดี๋ยวเขาจะปิดรับสมัครสอบนะคะอ่ะใครสนใจก็ทักมาเลยค่ะ